ถึงเหล่าแม่ทัพทุกคน วงจรที่พวกพี่เจ็บปวดที่สุด รับคน สอน แล้วแม่งก็ตาย พี่หมีจะบอกว่าวงจรนี้มันกำลังฆ่าทีมของพวกพี่อยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถ้ำหมีนักรบกรมธรรม์ เปลี่ยนตัวแทนสายถึกให้เป็นนักรบสายเทค พวกพี่ 'เหนื่อย' ใช่ไหม พวกพี่แบกโลก รับเด็กใหม่เข้ามาไฟแรง พวกพี่ปลุกใจจนหมดพลัง แล้วพวกพี่ส่งอาวุธอะไรให้เขา พวกพี่ยื่นระบบเก่าให้เขา ไปโทร 100 สาย ไป list 100 รายชื่อ ไปตื๊อเพื่อน ความจริงก็คือเด็กรุ่นใหม่แม่งไม่เอาวิธีการนี้ เขาไม่ชอบโทร ขอ ง้อ ตื๊อ พอพวกพี่บังคับให้เขาทำ เขาก็เจ็บปวด เขาก็หมดไฟ และเขาก็ตายจากอาชีพนี้ไป นั่นแหละที่มาของวงจร รับคน สอน แล้วแม่งก็ตาย แล้วมันฆ่าพวกพี่ยังไง มันฆ่า 1. เวลาของพวกพี่ 2. เงินลงทุนของพวกพี่ และ 3. ความน่าเชื่อถือของพวกพี่ พี่หมีจะแฉให้ฟัง ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่เด็กมันกาก แต่เป็นเพราะเหล่าแม่ทัพไม่มีระบบที่ดีพอและโคลนนิ่งได้ที่จะแจกจ่ายให้พวกเขา พวกพี่อยากให้เขาทำออนไลน์ แต่ 1. พวกพี่ก็ทำไม่เป็น 2. พวกพี่ไม่มีระบบสอนที่เป็นมาตรฐาน 3. ส่งไปเรียนแล้วเจ๊ง เพราะพื้นฐานลูกทีมแม่งไม่เท่ากัน 4. พวกพี่ 'เหนื่อย' ที่จะสอนเรื่องเดิมซ้ำๆ ทางรอดเดียวคือการทุบวงจรนี้ทิ้งแล้วติดตั้งโรงงานผลิตนักรบใหม่ โรงงานที่ไม่ได้สอนให้เขาโทร แต่สอนให้เขาสร้างตัวตนด้วยคอนเทนต์ โรงงานที่ไม่ได้ใช้แรงถึก แต่ใช้ AI เป็นเครื่องทุ่นแรง นี่คือระบบที่เหล่าแม่ทัพส่งต่อได้ โคลนนิ่งได้ โดยไม่สนว่าพื้นฐานลูกทีมของพี่จะเป็นยังไง หยุดปลุกใจแล้วมาสร้างระบบ หยุดแบกโลกแล้วมาสร้างโรงงานซะ หยุดวิ่งไล่ล่าโทรทักของ้อตื๊อสักทีเหอะ แล้วมาดึงดูดให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหาเราเองได้แล้ว และสำหรับเหล่าแม่ทัพที่ตาสว่างแล้ว ที่เจ็บปวดกับวงจรนี้ และอยากได้ระบบโรงงานที่พี่หมีพูดถึง ที่มันโคลนนิ่งได้จริง แอด Line OA ลิงก์อยู่ใน description แล้วพิมพ์คำว่า AI เดี๋ยวพี่หมีส่งพิมพ์เขียวหลักสูตรจอมทัพไปให้ หยุดแบกแล้วมาสร้างครับ